สวัสดีครับพบกับ Mello RO กันอีกครั้งนะครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ดูช่องเราเนี่ยขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมอ่ะวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเติมยังไงให้ตัวละครโหดมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยคือการแข็งแกร่งเนี่ยเราต้องอาศัยดวงด้วยนะครับแล้วก็อาศัยการ drop ของ ความขยันในการเล่นนะครับผมแต่ถ้าสายฟรีเนี่ยทำแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โหดสักทีนะฮะเราก็ใช้เงินแก้ปัญหาเลยนะครับผมโดยการเติมนะฮะก็เราจะมาบอกว่าเติมยังไงให้โหดนะครับผมบางคนเนี่ยเติมเพื่อซื้อซีนี่นะครับหรือ diamond อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่สามารถทำได้นะครับเอาไว้ไปซื้อ item อุปกรณ์ต่างๆหรือพวกของ rare หายากอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบซื้ออุปกรณ์ระดับสูงเช่น Change X Market อะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวก item ต่างๆที่มันระดับสีแดงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็